เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Stardew Valley สิบ วันกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนั่นเองครับ ระดับของเรานะครับ ระดับ เอ็กซ์ พี ของเราเป็นระดับ สอง แล้วนะครับ แล้วก็ผมมีความคิดอยากจะอัปเกรดบ้านอยู่นะครับ ช่วงนี้ ยังไงเราก็ต้องได้ทำคอมมูของไอ้นี่นะครับ ใช่ ได้ทำของโจจ้า ว้าว วันนี้เมลอนได้แล้วครับ จำได้ว่า เมลอนนี่เราต้องเอาไปให้คุณดิมิเทรียสใช่ไหมครับ อ๋อ ฉันต้องการน้ำมันเห็ดทัฟเฟิล อย่าถามว่าเอามันมาทำไม นายกเทศมนตรีเลวิส
และวันนี้นะครับปลาของเราก็เริ่มที่จะขยายจำนวนแล้วนะครับ
ขอบคุณนะไดมอนด์ที่ทำให้พวกเราแข็งแรง อืม แข็งแรงเพราะไดมอนด์
หลังจากเคลียร์สวนทั้งวันผมก็เหลือเวลาอีกไม่มากครับ ผมก็เลยใช้เวลานี้ในการตัดต้นไม้เพื่อเตรียมสำหรับการอัปเกรดบ้านครั้งใหม่ครับ
โอเคครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เราก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ไปต่อกันเลย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ
และในวันนี้ผมก็ได้ทำการขยายฟาร์มกาแฟของเราเพิ่มครับ จากนั้นผมก็ไปซื้อสัตว์มาเข้าสวนของเราเพิ่ม
โอเค น่าจะครบกันหมดแล้วครับ
แล้วก็เวลาส่วนใหญ่ในวันนี้นะครับ ผมก็ใช้มันไปกับการซ่อมรั้วนั่นเองครับ แล้วก็ธุรกิจการทำไวน์ของเราก็ดูจะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ เผาอิริเดียมอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะเข้านอนครับ
โอเคครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เราก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด สี่หมื่น นะครับ ไปกันต่อ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครับ เฮ้ย ฝนสีเขียวตกลงมาทั่วภูเขา วันนี้มันวันสีเขียว
จากแผนที่จะไป Ginger Island ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนครับ ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตัดพวกไฟเบอร์ที่มาจากอีเวนต์ฝนสีเขียวครับ
เฮ้ย ต้นไม้เรากลายร่างหมดแล้วอ่ะ
แล้วก็ผมก็ได้ไปสร้างยุ้งฉางเพิ่มด้วยครับจากนั้นผมก็ได้ไปตัดต้นไม้เพิ่มก่อนที่จะลงเหมืองครับ
โอเคครับ วันที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ เราก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ครับ ไปต่อกันเลย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับ
และในวันนี้ธุรกิจการเพาะเลี้ยงสลามของเราก็ดูจะเติบโตขึ้นเยอะมากเลยครับ แต่ว่ามันก็มาพร้อมกับปัญหาครับ ในเมื่อสลามเยอะมากขึ้น มันก็ทำให้ผมเข้าไปเก็บเจ้าไข่สลามลำบากขึ้นครับ และในวันนี้ก็เช่นเคยครับ ผมใช้เวลาไปกับการซ่อมรั้วจำนวนมากครับ แล้วก็เข้าไปทำธุรกิจเจลลี่มะเฟืองเพิ่มด้วยครับ ซึ่งมันให้ผลกำไรดีมากๆเลยครับ
โอเคครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด หกหมื่น เลยนะครับ ไปกันต่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ
และในวันนี้ผมได้ออกเดินทางไปสำรวจที่ Ginger Islands ครับ และใช่ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกด้วยครับที่เกาะแห่งนี้
โอเค ใช้สิบวอลนัทเพื่อปลุกเจ้าเต่า ตื่นไหมเนี่ย <chuckles> เอา เอาตื่นแล้ว โอเค ว้าว เหมือนจะเป็นฟาร์มเลยนะครับเนี่ย ใช้ ยี่สิบห้า วอลนัท อันนี้ วอลนัทอีกหนึ่งอัน คุณได้ยินเสียงประหลาดจากหลังประตูนั้น มีเพียงนักล่าวอลนัทเท่านั้น ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่จะเข้าไปในนี้ได้ จำนวนวอลนัททองคำตอนนี้ต้องได้หนึ่งร้อยก่อนครับถึงจะเข้าไปได้ โอเค ได้วอลนัทมาเพิ่มครับ แล้วก็เหมือนจะได้ Secret Note มาด้วย ไหนดูซิ วันที่หนึ่ง เรือของฉันล่มไปแล้ว แตกเป็นเสี่ยงๆด้วยความแปรปรวนของคลื่นทะเลที่คลั่งแค้น ฉันพบว่าตัวเองติดอยู่บนเกาะประหลาดนี้เสียแล้ว ลูกเรือของฉันไม่มีใครรอดสักคน แต่ฉันยังมีชีวิตอยู่ บางทีโชคชะตาคงให้ คงให้พรหนังเหนียวๆของฉันเอาไว้กระมัง ไม่ก็คงกำหนดโชคชะตาอื่นเอาไว้ให้ฉันแล้ว ไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวให้ได้ ที่นี่มีน้ำจืดล้นเหลือ มีของป่าให้เก็บกิน และดินอุดมสมบูรณ์สำหรับการเพาะปลูก อย่างแรก ฉันสร้างกระท่อม มีหน้าบางส่วนขาดหายไป ตรงนี้ก็วอลนัทครับ ได้มาอีกหนึ่ง สิบอัน ทำระบบนกแก้วขนส่ง อ๋อ เฮ้ย เหมือนผมจะเจอถ้ำครับตรงนี้ ว้าว what is it? เขียวฟ้าม่วง ตึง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 โอ้ ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงตึงอ้าวผิด
และใช่ครับอย่างที่ทุกคนเห็นผมเล่นไอ้เจ้านี่ทั้งวัน แต่ว่าผมก็ยังไม่ผ่านครับ
โอเคครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น นะครับ ไปต่อกัน หนึ่งร้อยหกสิบหก ครับ
ผมได้แวะมาหาโคบัสก่อนที่จะออกไปจิงเจอร์ไอซ์แลนด์ครับ
โอเคเรามาซื้อ Iridium Sprinkler นะครับ เชื่อยากว่ะ โอเค โอเค เหลืองเหลืองแดง เหลืองเหลืองแดง แดงฟ้า แดงเขียว ฟ้าเขียวเขียวแดงฟ้า ฟ้าเขียวเขียวแดงม่วงเขียว ฟ้าเขียวเขียวแดงม่วงเขียว ได้สักที โอ้ my god กว่าจะได้นะ โคตรยากอ่ะ เฮ้ย กากบาท อ๋อว้าว กากบาทก็ใช่เหรอครับเนี่ย เราไปหาโบนัสไหนมาเพิ่มเนี่ย เฮ้ย นี่ไง อ้าว มี อ้าว เฮ้ย เข้าได้จริงว่ะ โอเค ได้โบนัสมาอีกหนึ่ง โอ้ เจอหนังสือที่หายไป คลังของหนังสือในห้องสมุดใหญ่ขึ้น เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมี โอเค ได้มาอีกอันหนึ่งครับ เป็นวงกลมแปลกๆ โอ้ย จริงด้วยครับ ตรงต้นไม้นี้อีกแน่ๆเลยอ่ะ แต่เราไม่ได้เอาหนังกระติกมาด้วยอ่ะ เศร้าเลย เฮ้ย ตรงนี้หรือเปล่า เออ จริงด้วยครับ อ้าว มีครับ ผมว่ามันต้องเกี่ยวกับอัญมณีแน่เลยพวกเนี้ย อ้าว วางได้แฮะ อ้าว วางไหนก็ได้เหรอ เมื่อเมฆดำกันกันแสงจงเริ่มภารกิจของเจ้าเมื่อตามหาอัญมณีปักษา ในตำนานทั้งสี่แต่ละวันหนึ่ง อุดรทักษิณบุรพาหรือประจิม จงจัดเรียงของกำนัลของพวกเขาบนประตู ถ้าจำไม่ผิดจะมีโทพาสด้วยนะครับ ตรงต้นไม้ใช่ไหม อันนี้ชายหาดน่าจะเป็นโทพาส ที่อื่นยังไม่เจอแฮะ เอา cutscene เหรอ cutscene เฮ้ยเด็กน้อยลงมาแล้วครับ เฮ้ยคุณเพื่อนของนก มาจิ้มจิ้ม จิ้มไม้ตบเลย ดูไม่แย่ เราคือพูดภาษานกด้วยไง เธอถามว่าคุณใช่เพื่อนของนกหรือเปล่า ผมตอบว่าใช่ นายอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย พ่อแม่ของนายอยู่ที่ไหน อ่ะถามง่ายๆก่อน พายุรุนแรงคลื่นสายฟ้า แม่พ่อหายไปในทะเล ผมถูกพัดไปที่ชายหาด ไม่ ไม่นั่นมันแค่ความฝันใช่ไหม ไม่ผมเกิดที่นี่เหมือนกับเพื่อนนกตัวอื่น คุณดูไม่ออกเหรอ นายเป็นนกแล้วนายพูดได้ยังไงอะ อ่านายอายุเท่าไหร่ อายุ พวกเราไม่สนใจเรื่องนั้น พวกเราถามกันว่าคุณกินวอลนัททองคำไปกี่ลูกแล้ว <laughs> โอ้โห ผมกินไปสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าลูก โอ เอ็ม จี แบ่งแบ่งหน่อยครับ แต่คุณจะไม่กลายเป็นผู้ใหญ่ ถ้ายังกินไม่ครบหนึ่งหมื่นลูก สักวันผมจะต้องกินครบ แน่นอน โอ้โห เด็กน้อย เฮ้ย ผมนึกอะไรบางอย่างได้ อะไรงั้นเหรอ ชื่อของผม คือลีโอ ไม่ลีโอนี่เอง ผมว่าผมสงผมสงสัยตั้งแต่เข้ามารอบแรกละ นั่นไง มันมีวอลนัทซ่อนอยู่ตรงนี้ โอ เอ็ม จี มาก โอเค ไปซ่อมกระท่อมกัน เผื่อเราจะนอนได้ที่นี่ เราจะทิ้งฟาร์มที่นั่น แล้วก็อยู่ที่นี่ <laughs> โอ้ยโคตรแย่อะ ยี่สิบโบนัส ซ่อมกระท่อมพักผ่อน บุ่ม ว้าว ที่นี่นกเป็นใหญ่ครับ แต่ที่นู่นจูนิโมเป็นใหญ่ กล่องส่งจดหมาย เฮ้ย มีที่ขายให้เราด้วยนะ โอ้โห บ้านดูดีกว่าที่สวนเราอีก โอเค ตอนนี้เข้านอนเลย บ้านดูดีกว่าที่สวนสวนเราอีกครับ โอเคครับ วันที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ไปกันต่อ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แจมได้เลยครับ
ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมกลับมาดูแลที่สวน
โอเค ที่นี่ก็ได้แล้วเหมือนกัน
แล้วก็ได้ออกไปที่ทะเลทรายเพื่อไปซื้อเมล็ดเจ้ามะเฟืองมาเพิ่มนะครับ เพื่อผมจะได้เตรียมที่จะเอาไปปลูกที่เกาะ Ginger Island นั่นเองครับ
หินเก้าร้อยเก้า โอ้โห ไฟเบอร์นี่ขาดเยอะอยู่นะครับ แล้วคือซื้อไม่ได้ด้วยไง โอเคครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด หนึ่งแสน ว้าว หนึ่งแสนเลยเหรอครับเนี่ย <laughs> โอ้ my god โอเคครับ ไปกันต่อ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้มีจดหมายมาครับ เอ่อ คืนนี้เวลา สิบ พี เอ็ม นะครับ จะมีปรากฏการณ์หายากเกิดขึ้นนะครับ อ๋อกระพุน ไม่เป็นไรครับ ไม่ดู เดี๋ยวเราจะต้องปลูกเจ้า fiber seed ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าไฟเบอร์เราเหลือแค่ห้าร้อย ตามคาดครับ clay หมดก่อน
และในวันนี้นะครับดวงของเราก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมากนะครับ ผมก็เลยออกมาที่เหมืองหัวกะโหลกเพื่อไปตามหาอิริเดียมเพิ่มครับ
ไอ้หนังสือนี่หายไปไง โอเค เจอหลุมด้วยฮะ ไปเลย ลงไปหกชั้น อย่างน้อยอันนี้ก็คืออิริเดียมจริงๆอะนะ โอเคครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด สองหมื่น นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ไปต่อกัน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครับ อ่า วันนี้ โอ้ กาแฟเราระเบิดไปแล้วครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมก็จะปลูกไอ้เจ้านั่นพอดีครับ ปลูกไฟเบอร์นั่นเองนะครับ โอเค ใช้เวลาถางพวกนี้ออก
หลังจากเคลียร์ที่สวนเสร็จผมก็ออกเดินทางไปที่ทะเลทรายครับ
โอเค ได้เวลาตัดไม้ <laughs> ของพ่อแล้ว เราได้เอาอาหารมาปะเนี่ย โอเคครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ เราก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน นะครับ ไปต่อกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ เออ ทำไว้ก่อนแล้วกันอะ รับแร่บวกหนึ่งจากหิน มีโอกาสมาก นี่ไง รับแร่
พอได้พรอย่างนั้นผมก็ไม่พลาดที่จะออกมาหาแร่ในเหมืองครับ
ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก้อนก็โอเคอยู่ โอเคครับ ในวันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็มี ยู เอฟ โอ ด้วยนะตรงนี้ แล้วก็เราทำเงินไปได้ทั้งหมด เจ็ดหมื่นแปดพัน เลยนะครับ เกือบ แปดหมื่น เลยนะครับ โอเคครับ เราก็เดินทางกันมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วันแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ